เห็นบ่พี่น้อง ว้าย ปลาติดด่างสองตัวเลย ตัวบักใหญ่นะ โอ้ย ดูนะ ตัวใหญ่ขนาด ติดสองตัว นี่นะ อันนี้ตัวใหญ่ อีกตัวหนึ่ง นี่นะ หลานน้อยก็เล่นน้ำ ผู้ลุงหาปลา ผู้หลานก็เล่นเข้าไป โอ้ คักเนาะ นี่ โอ้ ปลาพี่น้องเอ้ย ไปซูมให้พี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ค่ะ นั่นน่ะค่ะ โอ้ ติดคัก เอ้า
สามตัว โอ้ อยู่บ่เนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ย ติด เห็นไหม เห็นไหม ปิ้นพลายพลายอยู่นะ โอ้ โอ้ นะ ตัวใหญ่ติดด่าง นะ โอ้ นะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ตัวใหญ่แท้วะ โอ้ วันนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> บอลจุ๊บๆ เนาะ หากินอยู่สระบ้านพี่น้องเอ้ย สิอยู่บ่ล่ะตัวน่ะ ปลดได้บ่ล่ะ <laughs> เออ ปลดได้บ่ล่ะลูก ตัวใหญ่ โอ้ ว่ะ พี่น้อง นะ นะ ติดด่าง พันด่าง โอ้โห นะ โอ้ ปุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่ โอ้ ปุ่นน่ะ ปลายี่สก โอ้โห แล้วเนี่ย วิธีบ้านๆ หากินแบบ ก็บ่ได้อึดได้อยากดอกพี่น้องเอ้ย มีเวลาหากินนะ ปุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ตัวใหญ่ พี่น้อง ให้พี่น้องเขาเบิ่ง ตัวใหญ่แท้ ปลานิลบ่มีพอโตติลูก โอ้ มีแต่ปลายี่สก นั่นเลย ตัวใหญ่ โอ้ หมุดปาก <laughs> สองตัวใหญ่ เมื่อกี้เอาบ่ละปลาตัวน้อยน่ะ เออ เอาไปปิ้ง นะ พี่น้องเขาเบิ่งนะ ดินบัวๆ อยู่พี่น้อง เห็นปะ ปลา โอ้ สุดยอดเลย กางบ่ทันพอถึง 20 นาที มีปลาตัวบักใหญ่ สามตัว วิถีชีวิตบ้านๆ พี่น้องเอ้ย อยู่แบบบ่รวยก็มีความสุขอยู่ดอก สุขใจมากกว่า น้องสองตัว หลานน้อยงมหอย ผู้ลุงก็เอาปลา โอเค มันติดติ หาหม่องยืนก่อน หาหม่องตั้งกล้อง ติดอีกไป ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว โอ้ แค่นี้ ติดอีกแล้ว เออ พี่น้อง ติดต่อม เห็นปะ ต่อมกลางน้ำ ยุบยับยุบยับเนี่ยค่ะพี่น้อง เห็นปะ เห็นปะ มันคือติดปลา ติดอีกแล้วนะ งูว่าตัวน้อยตัวใหญ่ตัวไหน ติดอีกแล้ว ดอก หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ฮ้องยามฟ้าฮ้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน หมู่หญ้าตีนกับแก ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอปุมพู ตื่นเช้าตรู่รีบออกนา เร่งรุดไถฮุดนา รีบนำฟ้า ฟ้าวนำฝน นั่น โอ้ ตัวใหญ่ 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 ปลาขาวบ่ ปลาตะเพียน โอ้ ปลาตะเพียนไปปิ้งมื้อแลง พอขึ้นไปบ่นี่ ปล่อยมันติ ตัวอย่างใหญ่ เอ้า เอ้า ไปทางใดแล้วมัน ตากล้องก็ได้ เวียงไปแล้วก็เวียงมา ว้าว คัก ถึงย่านตกคลองกับปานนั้น <laughs> ย่างไปย่างมาไปสิตกลงทั้งกล้องทั้งคนอีก โอเค พี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮา บ้านนอก เก็บหอยไปให้ยายแหน่เด้อล่ะ อยู่เลนเดี๋ยวก็ขึ้น ลงแป๊บเดียว บ่ทันถึง 20 นาที ทั้งพุ่นติดได้หรอบ่ ลืมม้วนรถเปียงแล้วบัดนี้ เออ เออ พอแล้วส่ำนั้น เอานะ โอ้ ใส่ยำแล้วบัด <laughs> หาปลาขี้ห่วงยาง หาปลา ลูกชายใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่แหละลูกชายใหญ่ หาปลา ติดบ่ว่าหั่นน่ะ เออ โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยบัดนี้ ดู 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 โอ้ โอ้ ยี่สกหรือนวลจันทร์ ยี่สก โอเค